ไงทุกคนผมZTนะฮะก็ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายของผมในมาเลเซียนะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนแล้วก็สามารถถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูได้บ้างแต่ว่ายังไงก็รอติดตามนะอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะนี่คือบรรยากาศประมาณช่วงสายๆที่มาเลเซียนะฮะ อันนี้เป็นย่านลิตเติ้ลอินเดียนะครับผมก็คนพลุกพล่านมาก นี่ อันนี้มี รถ ให้เรานั่งด้วยนะแต่ว่าต้องจ่ายเงินนะ มันจะเช่าพร้อมคนขับ ส่วนตรงนู้นก็เป็น ศาลคนจีนนะก็จะมีคนจีนมาประกอบพิธีกันเยอะมากนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมพามาดูมินิมาร์ทที่มาเลยนะว่ามีอะไรบ้างพอดีรอเพื่อนด้วย อันนี้ผมชอบมากนะเพื่อนๆ คือมันเป็นหมี่เหลืองที่แบบไม่ได้แข็งอ่ะมันลวกไว้แล้วอ่ะแล้วใส่ในพลาสติกเห็นปะเออแปลกนะ ดูดิคือเส้นลวกมาแล้วอ่ะแล้วแบบบรรจุใส่ แล้วเอามาตั้งขายแบบนี้เลย โอ้ สุดยอด อันนี้ก็จะเป็นขนมมาเลยนะฮะ มีอันนี้ด้วยน่าจะเป็นอ๋อ noodle เป็น noodle นี่ น้ำมันมวย นี่จะเป็นข้าวนะฮะ ข้าวก็ โอ้แกงเขียวหวาน กะเพราก็มีนะฮะ ราคาประมาณ14 เหรียญหรอ อุ้ยแพงอยู่นะแพงอยู่นะ นี่จะเป็นถั่วนะ เพื่อนๆวันสุดท้ายของผมที่ปีนังเนี่ยนะ ผมมีโอกาสได้เจอกับแบอีนะเพื่อนของผมนะฮะ ที่ปีนัง คือไม่ได้มาด้วยกันนะแต่ว่ามาเจอกันแล้วก็มาพักโฮสเทลด้วยกันอีกห้องด้วยกันอีกนะในวันสุดท้ายโอเคก็วันนี้ก็พาเขามา ซื้อซิมหรือว่าสมัครอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็เขากำลังอยู่ในมินิมาร์ทนะ โอเคแต่ว่าวันนี้ผมจะกลับแล้วแต่เขาอ่ะยังอยู่ที่นี่ต่อเพราะว่าเขาเพิ่งมาวันแรกไงเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ แวะทานข้าวที่ร้านแห่งหนึ่งในปีนังนะ นี่จะเป็นหน้าตาข้าวผมนะ นี่ผมสั่งไก่ทอดแล้วก็ไข่เผ็ดนะแล้วก็ราดด้วยน้ำแกงนะครับผมนี่ ส่วนนี้แบอีนะสั่ง ไก่เหมือนกันแล้วก็อะไรเนี่ย
เนื้ออะไรไม่รู้
ตอนนี้กำลังลอง
เดี๋ยวนะ
นะน้ำอะไรสักอย่างเป็นไงบ้าง
อืม good มันแปลกๆอ่ะทุกคน
เวลาคุณไปมาเลเซียเนี่ยในร้านอาหารเนี่ยจะเจอน้ำแบบนี้ตั้งอยู่ตามโต๊ะนะ คือสามารถกินได้นะ มันเป็นน้ำพริก มันหลายอย่างอะรวมกันจนเป็นน้ำเมื่อก่อนเขาใช้ดื่มกันนะแต่เดี๋ยวนี้ใช้ทานกับข้าวได้หรือว่าอะไรได้ โอเคเมื่อกี้แบอินลองไปละเป็นยังไง
โห แล้วก็ดูดขึ้นไปเหมือนน้ำเปล่าเข้าใจไหมแล้วมันก็
<laughs> ดูหน้าตาเหมือนแกงส้มนะหน้าตาเหมือนแกงส้มแต่ไม่ใช่นะ นี่ เนี่ย
โอเครู้เรื่องไหม
พูดเร็วเกิน
อ่ะ3 2 1 รับ
อ่ะ ละ เปรี้ยวๆ
เครื่องเทศเนาะ
คืออารมณ์อ่ะอารมณ์ซุปเลยอ่ะแต่พอกินปั๊บมันจะเปรี้ยวๆติดคอแล้วก็กลืนลงไปกลมกล่อมมาก
อืม
อยากให้มาลองนะยอด
เอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง
นี่
กินข้าวกัน
ให้อารมณ์แบบเครื่องเทศเยอะมากนะมีหลายอย่างอยู่ในนี้นะ คือเหมือนกินซุปเลยแต่อันนี้ใช้ดื่มได้นะ โอ้สุดยอด นี่ดูหน้าตานะ มีเครื่องเทศหลากหลายเลยอยู่ในนี้นะโอเคเพื่อนๆนี่ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวก็ผมน่าจะไปที่ท่าเรือนะฮะเพื่อข้ามฝั่งไปยังบัตเตอร์เวิร์ดนะฮะ อากาศร้อนมากเช่นเคย โอเค ดูบ้านเมืองเขานะ ดูรถเมล์เขาทันสมัยมากนะฮะ ถ้าเทียบกับกรุงเทพนี่เทียบไม่ติดเลย
เนาะ
สุดจัด
ดูทางครับ
ว้าว ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับมาเที่ยวที่เมืองปีนังนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของผมที่ปีนังส่วนวันนี้เป็นวันแรกของแบอีนที่ปีนังนะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็แยกย้ายกับแบอีนแล้วนะ เขาก็ไป ในเส้นทางของเขาส่วนผมก็จะ นั่งเฟอร์รี่ข้ามไปฝั่งบัตเตอร์เวิร์ดนะฮะ แต่ว่าทางมันปิดเดี๋ยวผมขอถามเขาก่อนนะ แล้วก็เฟอร์รี่ปีมันอ่ะ เรื่องนี้ โอ้โอเค thank you อ๋อ ตะกูดโอเค thank you เขาบอกว่า เดินไปตรงเลยนะ เพราะว่าทางเนี้ยมันเป็นทางเก่าซึ่งเขาปิดไปนานละ โอเคเดี๋ยวขอเดินก่อน ดูรถเมล์เขาไม่มีอันไหนที่เป็นคันเก่าเลยนะ คันใหม่ทุกคันนะฮะโอ้โห ไทยนี่แพ้เลย ร้อนมาก
Baik pun lebih. Boleh. Dia pun jalan tu depan lepas stand.
Lepas tu?
Ha, depan lepas stand belah kanan.
Oh, belah kanan.
Ha.
Okey, terima kasih. Thank you.
Baik.
เมื่อกี้มีลุงคนนึง เมื่อกี้มีลุงคนนึงนะฮะ บอกทางผม โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็รอที่ชานชาลาแล้วนะ รถไฟใกล้จะมาละ ยังไงผมก็ขอปิดคลิปที่นี่เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ เป็นวิวรถไฟ เหมือนกับตอนที่ ขามานะ เหมือนกับตอนขามาเลยนะ โอเค นี่ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมนะฮะ เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับคลิปนี้ ด้วยรักครับ อย่าลืมกดติดตาม